ท่านประธานเชื่อผมไหมในประเทศไทยตราบใดที่ยังมีมนุษย์ หรือยังมีคนเนี่ย ไม่มีเรื่องไหนมันราบรื่นหรอกครับ รัฐธรรมนูญแก้มาไม่รู้กี่ฉบับแล้วไอ้คนนั้นก็บอกว่าดีไอ้คนนี้ก็บอกว่าไม่ดี ผมก็บอกรัฐธรรมนูญเที่ยวที่แล้วดีบางส่วนบางส่วนก็อาจจะมีข้อบกพร่องบ้าง ถ้าไม่ดีทั้งหมดเนี่ยผมจะสมัครมาเป็นผู้แทนทำไม ผมมาเป็นผู้แทนภายใต้รัฐธรรมนูญปีสองพันห้าร้อยหกสิบ สองสมัยแล้ว ก็ค่อยๆทำเพราะตรงนี้ประเทศไทย นะครับมีหลายคนบอกว่า คับใจอยู่ยาก คับที่อยู่สบาย ก็ต้องไปหาอยู่ที่ที่สบายสิครับถ้าตรงนี้มันไม่ไม่สบาย นะครับ วันนี้เราต้องยืนอยู่บนโลกแห่งความเป็นจริง นะครับประเทศนี้ต้องยืนอยู่บนโลกความเป็นจริง นะครับเหมือนกับเที่ยวที่แล้วเนี่ย ในการเลือกตั้ง รัฐบาลเนี่ยไม่ใช่ไม่น้อยใจนะครับว่าพวกผมมาจับมือกับพวกเผด็จการบ้างเผด็จการกับอะไรท่านประธานนี่มาจากการเลือกตั้งหมดนะนี่ ประชาชนก็เลือกมาหมดในที่นั่งในสภาแห่งนี้ยังไม่มีสสโดยการแต่งตั้ง นะครับมาจากการเลือกตั้งทั้งนั้นแต่เราเห็นว่าอะไร ที่มันปลองดองกันได้อะไรที่มันแก้ปัญหาของประเทศได้อะไรที่ประเทศมันเดินหน้าได้เราก็ค่อยๆช่วยแก้วิกฤต เพราะพวกเราผ่านมาแล้วผ่านต้องเป็นรัฐบาลผ่านต้องเป็นฝ่ายค้านผ่านต้องนอนอยู่สนามหลวงท่านประธานก็ไปนอนอยู่กับผมผ่านเวทีราชประสงค์เราผ่านมาหมดแล้วนี่ยังโชคดีว่าวันนี้เรามีชีวิตยืนอยู่ได้ เราไม่ได้มาพูดเอาจากมันอย่างเดียวนะครับเราเอาภาคปฏิบัติเราเอาโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยมาเล่าให้ฟังด้วย นะครับว่าโลกความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ นะครับบางทีจะได้แก้อยู่แล้วก็ติดขัดนู่นติดขัดนี่เหมือนประชามติวันนี้ หลายคนบอกว่า ไม่ต้องเข้าสภาได้ไหมผมบอกไม่ได้ สภาแห่งนี้เป็นสภาเหตุและผลเราต้องมารับฟังความคิดต่างของพรรคฝ่ายค้าน เพราะในสภาแห่งนี้มันมีสสประกอบไปด้วยสองฝ่ายคือฝ่ายรัฐบาลกับฝ่ายค้านเราก็ฟังเขาดู แต่เราก็มีเหตุผลของเราเพราะบางครั้งผมก็อดน้อยใจไม่ได้ท่านประธาน อาทิตย์ที่แล้วนี่ที่ผมได้ลุกขึ้นนี่เป็นประเด็นใหญ่นะครับเราอภิปรายเรื่องของ เด็กไร้สัญชาติเด็กของการศึกษา ก็มีมือดีไปลงใน ติ๊กต็อก ลงนู่นว่าพรรครัฐบาลไม่ให้ความสำคัญไม่แก้ไม่เอาด้วยไม่ใช่ เรามีกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนเรามีกรรมาธิการอยู่สามสิบห้าคณะ อะไรที่มีความจำเป็นที่จะต้องเอาไปทำก็ให้คณะนั้นไป เพราะการทำมาตั้งกรรมาธิการแต่ละคณะนี่มันหมดเงินไปสองสามล้านนี่เราก็ประหยัดงบกลับมาเรื่องประชามติ ทำประชามติครั้งหนึ่งประธานหมดไปต่ำกว่า ห้าพัน ล้าน แล้วเราก็ศึกษาดูแล้วถ้าเราทำสามสี่ห้าครั้งนี่มันหมดไป หลายหมื่นล้านบางคนบอกไม่เป็นไรมันพูดได้ ผมกำลังจะนั่งรออยู่เหมือนกัน ว่าคนที่พูดเวลาปฏิบัติดิปฏิบัติได้ตามข้อเท็จจริงหรือไม่ มันไม่ได้ของสนุกนะครับไอการพูดมันพูดสนุกเพราะผมก็พูดในสภามาตั้งแต่ปีสี่สี่ วันนี้ปีหกหกท่านประธาน ทั้งโดนก็ปฏิวัติบ้างฝ่ายค้านบ้างก็หลายสิบปีมาแล้ว บางครั้งพูดเอามัน สนุก แต่ข้อเท็จจริงปฏิบัติไม่ได้ ท่านประธานเห็นลูกเวลามันร้องไหมมันอยากจะได้นู่นอยากจะได้นี่อยากจะได้นั่นแต่มันไม่รู้มันบอกว่าพ่อกับแม่มันเนี่ยคิดจนปวดหัวหมดแล้วว่าอะไรสามารถให้ลูกได้บ้าง